ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวอีสานโซนครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับ มากับผู้รู้ครับมื้อนี้ บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับ บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาครับ หากินอยู่ซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับ นี่มาครับ ใส่เบ็ดปลาครับมื้อนี้ โอ้ ฝนเป็นตาตก แต่ว่าฮ้องแล้วฝน นี่ครับ หลังแรกแหกหมานครับ นี่ ชมต่อไปครับ แดดจักหน่อยครับ ช่วงนี้ 4 โมงครึ่ง 4 โมงเกือบ 5 โมง นี่ครับ เบ็ดประมาณ 40-50 หลังครับ เดี๋ยวใส่แล้วครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับว่าสีได้บ่ กับพานครับ ปาดลานออกเป็นแปน จังบ่ของครับ ของนี่ครับ ของ บ่แม่นของใส่ปลาเด้อครับ ของครับ ของ ใส่นะครับ โอ้ เป็นตะท่วมเลย เออ เป็นตะท่วมเลย เสียงฮ้องก็ได้ ไป
ไปต่อ
ไปครับพุ่นครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ พุ่นแล้วครับ สุดเปิ้นครับ ไปหนองใหญ่พุ่นครับ หนองน้ำครับพี่นี่ นี่
มันคือขาด
<laughs> ขาดขี้เดือน นี่ครับ นี่ครับ แนวใส่ครับ ไส้เดือนครับ นี่ไส้เดือนครับ นี่ธรรมชาติครับ นี่ครับ เขาว่าหากินแบบธรรมชาติครับ บ่มีสารพิษครับ ปลอดสารพิษ
อ๋อ อะไรเป็นของ
เนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ ถืกบ่ถืกเดี๋ยวก็รู้ เนี่ย
มื้อแลงรู้กันเลย มื้อแลง
มื้อแลงนี่ครับ รู้ผล ยุบ ยุบบ่ยุบ เดี๋ยวก็รู้ครับ โอ้ เสียงฝน นี่ท่วมเขาเลย
อ่ะ ใส่ทางนี้กัน
ใส่ทางนี้ครับ
รุดตัวนี้แหละพื้นน่ะ
ยุบยุบยุบ ไปครับ ต่อ
อันไหนล่ะ
ไปแล้ว ดุดไปแล้ว ดุดดินแล้ว ขี้เดียน โอ้ นี่ เออ ไปต่อปุ๊บ นี่เขาก็เริ่มแล้วครับ เริ่มออกให้เห็นแล้วครับเนี่ย เริ่มออกห่วงให้เห็นแล้ว นี่ก็ไม้ไปครับ มื้อแลงเวียนเทียนตัวนี้ โอ้ย เวียนเทียนอีก โคมไฟตัวเนาะ จุดโคมไฟเล่นสาว เวียนเทียนกับสาวดิตะกี้ ซุมื้อนี้ก็มานาแล้วติ <laughs> ตะกี้เราไปเวียนเทียนติตอนน้อย บัดเฒ่ามาแล้วมานา
ออกกองไฟ
เออ อยู่ทางกองทุนเหรอครับ ขาย
ยังก่อน
ผู้ใดหาเทียนบ่ได้ก็อยู่ก่อนร้านค้าเด้อ
อย่าละว่าดิล่ะ
เห็นความละว่า
ละว่าเหรอ
ครับ
มีแต่ปลาไหลได้อยู่
ปลาไหล โอ้ นี่แหละเฮาหลามเลย เพราะนี่หลามเฉยๆเนาะ ปลาไหล
เออ ปล่อยลองมันเรามาขึ้นมีแต่ปลาไหลถือไหม
หลาม หลามเลย หลามปลาไหล เมนูเปิงพิสดาร
มันได้ก่อนแน่
โอ้ อ้วน แต่คู่ขาดจ้ะ ต้นก็ได้ นี่
นี่ครับคุณครับ
เออ ยาว
ยาว
นี่แหละครับ อาหารธรรมชาติ
ใส่เบ็ดกบพอดีได้ดิ
ครับ ส่วนครับ เดี๋ยวครับ ใส่เหี่ยไปก่อนครับนี่ เดี๋ยวนั่นเขาย่างเสียบ เสียบ เสียบเลยครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะผู้ใดขี้คร้านใส่ดู ใส่ไปก่อนนะครับ
สาวเดียวนี่ดิ
สาวเดียวครับ ว่าแต่มันอย่ายุ่งกันก็พอ
ย่างเสียบ ย่างเสียบเลยดิบัด
เนี่ย หนีบกลับมา ใส่กรรไกรครับ ตะกี้นี่ใส่เล็บหยิกติ นิ้วหยิกติ
แม่น
จนว่านั่นเบิด
เล็บดำเบิดเหรอตะกี้
เออ เล็บดำเบิด เนี่ย ซุมื้อนี้ใส่กรรไกรหนีบกับกับกับเอาเลย ไปครับ
ย่างต่อ ย่างต่อ
ย่างต่อครับ
หมองมันเฮ็ดหมองไว้อย่างนี้สิ
เห็ดหม่องไว้ถ้าใส่ขึ้นแล้ว เออ เหลือเลย
มาพันหยาเนาะ มันได้อยู่หยาเลย
มันเกาะหญ้ามันเพิ่มแห้ง
มันต้องเอาเกี้ยวมันดึงหยาออกความว่า
มันเพิ่มแห้งเดี๋ยวเขา
อยู่
เหมือนตอนมือแรกครับเดี๋ยวมือแรกเดี๋ยวพามาเบิ่งตอนยามครับเดี๋ยวสิมาจังมาเกี่ยวเกาะเคลียร์ล้านน้ำ เนี่ย นั่นแหละ จบ ได้ครับ โอ้ พาแล้ว
มามัน
มันใส่อีกไป
ปุ่นลงมาคู่
ไป พาไปอีกครับ
ว่ามันว่าจะได้เดิน
หมังใส่เดียว
มันขี้เลย ลองมึงอย่างเงี้ย
<coughs>
ก็สิรู้ไง
ไปต่อครับไปต่อ
ใส่บน
โอเคมาใส่ก็ได้
มันเถอะมันจอด
มันจอนด้วย พี่ครับผมทางคุณจะเป็นน้องไง ใส่ไปเรื่อยๆ โอ้เลือกกินตัวนี้น้ำ ใช่นี่ก็ได้เนี่ย มองเนี่ย
ยังน้ำมันเนาะ ไปถือยี่หรอ
ถ้าถืออยู่
จำเลย
ไป ต่อไปต่อไป ที่ใหญ่ไปปะ นี่มองมุมนี่
บวก
งาม
มาดี
เนี่ย
มาเงี้ยมา
ใส่ใหญ่กันครับบันเดาหัน
นี่ตัวงามเลย
เบิดก้นยากเลยน้ำวิดขึ้นเลยดิ อย่างมันเมือกมัน
เหนียวตุ้ย
เมือกเหนียวตุยเลยที
หมากมันนี่ได้อยู่นี่หมากเม็ดมันมีกว่ากัน มูขาวๆมันบ่ค่อยอยู่ดิ
ล่าดิ มันกอบ่อยู่เงียงมันหน่อย
มันหน่อยมูนี่
เนี่ย ปั๊บปั๊บไปครับนี่ครับให้ต้องเต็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 ง
ข้าวเดียวครับ
ก็เดียวเสียบยางเสียบยางเสียบเลย
ได้ละ
เนี่ย ก็เดียวเสียบปั๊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 บ แล้วตัว มาเงี้ย ปั๊บ
เดี๋ยวไปทางนี้บ่
แม่น ไป ไปเลย เนี่ยใส่ซื้อปลาบัวใหม่สากหัวเมื่อยนี่ เออ งาม แม่น งามแล้วครับ เลิกวะ
ไอ้หลังนะ
หลังแล้ว นี่ จากหลัง นี่ครับของไส้ ใส่ครับ เอาครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ